เอาละครับทุกคนเราอยู่แบบสร้างสวนกันนะครับ ไอ้เย้ แหลกจังวะ เร็วๆรีเลย มาเพิ่งรีด้วยเมื่อกี้ มี ขาย ผมอยากได้สิ่งเดียวแล้วเนี่ย มะม่วง ได้ครบทุกอันแล้วเหลือแค่มะม่วงเนี่ย เคยซื้อทุกอย่างแล้วยกเว้นมะม่วง เนี่ยยังหุ่นก็มี เห็ดก็เคยซื้อ เคยซื้อเกือบหมดแล้ว อ่ะ ก่อนจะไป ใครสักคนถามตอบในคอมเมนต์นะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลองตามคอมเมนต์ ทำไมมันสร้างภาพผมถือแครอทให้แล้วมันให้ไม่ได้ เดี๋ยวผมหยิบมาถือ อันนี้เออ สามสี่พัน เดี๋ยวให้ดูตาเลย อ่ะดูนะ เนี่ยดูนะ เนี่ย ทำไมมันไม่กินอ่ะ มากัน เดี๋ยวเราซื้อ ผมรักสร้างเขตต่างๆ ตอนนี้ผมสร้างเขตหลายเขต แล้วก็ จะเขตสีม่วงอันนี้ สีม่วงผ่าน สีม่วง ผ่าน นี้ โซนนี้กำลัง พาอันนี้ตู โซนเบอร์รี่ยักษ์ เช็คราคากันเถอะ โอ้ ถูกจัง ช่างช่างราคาใช่ไหม โอเคมันจะรีแล้วรอเลย แบงโก โอเคเพื่อน ชื่อว่าไข่มุกจอยรามานะครับ เป็นเพื่อนที่สุดแสนจะสนิทเลยล่ะครับ ผมจะเก็บของไปขาย สาม สอง หนึ่ง รีเซ็ต อุ้ย สวัสดี เก็บของมา รีแล้ว อุ้ย มันกูไม่ขายแต่ เออ แก้วมังกรขาย วาร์ปกับสวดแก้วมังกรเยอะเลยเนี่ยหกอันแล้วเนี่ย ขอไปกู้บ้างเถอะ เร็วปุ๊ก มา เดี๋ยวมารถ รถอะไรอะแฮปปี้ รถยนต์ อันนี้ เดี๋ยวเจ้าจะโตเร็ว ผมจะจะรดน้ำแกเยอะๆเจ้าต้นต้นทุเรียน แห่ ต้นแก้วมังกรแห่ถูกแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีการ เปลี่ยนฉากตอนเริ่มคลิปนิดหน่อยนะ คลิปหน้าผมจะเปลี่ยนฉากการพากย์ เสียงตอนเริ่มคลิปนะ แก้วมังกรดีเยอะขึ้นเลย มา เราเก็บของขาย ต้องเอาต้นอันนี้ต้นที่ขายได้อะไรกัน ดูมือมาดู ในอีกหลายปีผมอาจจะเปลี่ยน การพากย์เสียงแสดงทั้งคลิปเลยนะ ดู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  ครั้งนี้ใครสักคนคอมเมนต์ด้วยนะคนที่ดูคลิปนี้ ถามหน่อยว่าเมล็ดของต้น อันเนี้ย มันเมล็ดสีอะไรผมลืมแล้ว เอาถ้าใครสงสัย เสียงก็เสียงทีวีโอ้โห เฮ้ยพี่บุ๊ก นี่อะไร ใช้แบบไม่ได้ เอ๊ะมาดูก่อนกิโลนั้น ยี่สิบสองเยอะ รักทุเรจ้ะ ยอมแพ้
อืม
ยังไม่แบ็คดิ โอเค นี่เราจะทำคลิปอีก แล้วก็มาดู คนนี้ต้นอะไรขาย ต้นแบบสีม่วงไม่ขายแล้ว เกลือ เกลือกับ เก็บต่อ เมื่อไหร่จะแบ็คเนี่ยเก็บไปเยอะแล้วนะ ดูสิขายได้กี่บาท อุ้ยเยอะ ค้างเลยค้างเลยเมื่อกี้ อ๋อลืมไปดูเลย ขอพูดคำสุดท้ายคือ จบ จบ